Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kelompok kami membuatkan melaksanakan jadi kelompok. Kelompok bagi pada 1 1 1 1 2 2 3 1. Memberikan lihat. 5 6 7 8
แสงตะวันฉายยามเช้าอันสดใส พากิ่งใบไม้ต้องลมอุ่น และหยดน้ำค้างก็พราวพรางพรายเติมความสดใสให้พื้นดิน แสงตะวันฉายยามเช้าอันสดใส พากิ่งใบไม้ต้องลมอุ่น และหยดน้ำค้างก็พราวพรางพรายเติมความสดใสให้พื้นดิน
สวัสดีค่ะ ส่วนกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็มีด้วยกัน 3 คนค่ะ โดยกลุ่มของพวกเรานะคะ จะมาทำเทคนิคในเรื่องของเลเวลเพื่อประกอบกับเพลงแสงตะวันฉายนั่นเองค่ะ โดยเลเวลของพวกเรานะคะ จะมีด้วยกัน 5 เลเวลนั่นเองค่ะ โดยเลเวลแรกนะคะ จะเป็นการนอนค่ะ เลเวลที่ 2 จะเป็นการนั่งโดยก้นติดพื้นนะคะ เลเวลที่ 3 จะเป็นการยืนชันเข่า หรือการยืนเขย่งนั่นเองค่ะ เลเวลที่ 4 เป็นการยืน และเลเวลสุดท้ายเลเวลที่ 5 นะคะ เป็นการเขย่งหรือว่าการกระโดดนั่นเองค่ะ ก็ขอเชิญชมรับฟังและรับชมการแสดงของพวกเราได้เลยค่ะ 5 6 7 8 แสงตะวันฉายยามเช้าอันสดใส พากิ่งใบไม้ต้องลมอุ่น และหยดน้ำค้างก็พาวพรางพรายเติมความสดใสให้พื้นดิน แสงตะวันฉายยามเช้าอันสดใส
พากิ่งใบไม้ต้องลม อุ่น และหยดน้ำค้างก็พาวพรางพราย เติมความสดใส ให้พื้นดิน
สวัสดีค่ะ แล้วก็มาสู่ช่วงถัดไปกันแล้วนะคะ ช่วงนี้สุดพิเศษเลยค่ะ โดยเราจะนำ2เทคนิคนะคะ มารวมกันมีเทคนิคอะไรกันบ้าง ก็คือเทคนิค กรุ๊ปนะคะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเป็นเลเวลค่ะ เราจะเอา2เทคนิคนี้ค่ะ มารวมกัน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
5 6 7 8
แสงตะวันฉายยามเช้าอันสดใส พากิ่งใบไม้ต้องลม อุ่น และหยดน้ำค้างก็พราวพรางพราย เติมความสดใสให้พื้นดิน แสงตะวันฉายยามเช้าอันสดใส พากิ่งใบไม้ต้องลม อุ่น และหยดน้ำค้างก็พราวพรางพราย เติมความสดใสให้พื้นดิน เติมความสดใสให้พื้นดิน
ว้าว
ไม่คือตอน